สบายดีค่ะ คุณหมอเอ้ยอ้ายอ้ายมารักษาใจและตัวให้น้องแน่ เดี๋ยวนี้เด้อเด้อละน้องแห่งแย่ นี่เด้อเด้อ เดี๋ยวลดจังหวะลงนิดหน่อยเนาะลง ให้ ทางเครื่องเราได้พัก ฟังเพลงฟังเพลงสาสากันจักหน่อยเนาะคะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มา ปอแปะเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตใส่ กุญแจให้ พี่น้องบองโอนเข้าฟัง <laughs> ตลาดกิติได้ใส่ โอ้ ปีใหม่มา ปีใหม่มา ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ Welcome to Madam Channel คุณปีใหม่คุณปีใหม่มานี่คือครั้งแรกไลฟ์แรกใช่ไหมคะยินดีต้อนรับนะคะ ขออนุญาตใช้ประแจงคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ โอเคเรียบร้อย น้องเอี้ยงสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อสาวก้อยอันนี้ ปีใหม่ ไลฟ์แรกเนาะค่ะเนาะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่แวะมาให้กำลังใจ พอได้ใส่ไปแจให้เจ้าบ่ <laughs> ใส่ผิดใส่ถูกใส่ผิดใส่ถูก
Ba-dum-ba-dum, bum, bum, ba-dum, ba-dee-dee-da, ba-dum, bum, bum, ba-dum, ba.
เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนจน คนธรรมดา ต้องฮักให้สุดใจความซื่อต้องได้หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆพอเจอปัญหาเล็กน้อย ย้านแต่อายสิปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนจน จึงอยากได้คน จริงใจ
Ba-dum-ba-dum, bum, bum, ba-dum, ba-dee-dee-da, ba-dum,
เอาตามเพลงมันขึ้นมานะคะ
Ooh-wee, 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 ha.
มันคือช็อตจังซี่ สิรอดบ่มื้อนี้ <laughs> ไม่ช็อตเดี๋ยวอย่าเฝ้าเด้อพี่น้องเด้อไม่ ไม่ไม่ค่อยมันช็อต มันคือแค่แค่แค่ โอ้ย รอดบ่น้อพี่น้องเอ้ย อย่าเฝ้านะคะ ไม่ค่อย ซูนไม่ได้เลย จะได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงแคกแคกแคกบ่หูข่อยคือแคกแคกแคก คือเป็นตาย้านแท้
Ba-dum bum bum ba-dum ba-dee-dee-da bum bum ba-dum ba. Ooh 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 ha.